คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเราพยายามหาแรงบันดาลใจจากที่ไกลๆ ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันอาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด บางทีมันอาจอยู่ในเพลงที่คุณฟังทุกวัน อยู่ในศิลปินที่คุณติดตามมาตลอด ลองนึกภาพ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วัย 11 ขวบ ยืนอยู่หน้าเจ้าของค่ายเพลง แต่กลับถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่วันนี้เธอกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มูลค่าธุรกิจมหาศาลจนถูกเรียกว่าเป็นเศรษฐีพันล้านจากพรสวรรค์และความทุ่มเทของเธอ ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Taylor Swift ไม่ใช่ในฐานะนักร้องเพลงป๊อปชื่อดัง แต่ในฐานะกรณีศึกษาความสำเร็จที่น่าทึ่งที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้
Fuel for Life podcast.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนจะยังมีพลังมีไฟมีแรงใจเอาไว้ สู้กับทุกเรื่องที่เข้ามานะครับ แต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกหมดแรงก็ไม่เป็นไรเลย แวะมานั่งฟังด้วยกันก่อน เดี๋ยวผมเติมพลังให้เอง ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึก 7 บทเรียนชีวิตจาก Taylor Swift ที่คนอยากประสบความสำเร็จทุกคน ควรรู้บทเรียนที่ไม่ได้มาจากเพลงฮิตหรือรางวัลมากมาย แต่มาจากวิธีคิด การจัดการชีวิต และการตัดสินใจที่น่าทึ่งของเธอ ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งเทคโนโลยี AI ที่กำลังเข้ามาท้าทายอาชีพหลาย ๆ อย่าง หรือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ บทเรียนเหล่านี้มีค่ามากกว่าที่คุณคิด เพราะมันคือหลักการที่ใช้ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ พนักงาน บริษัทฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่นักศึกษาที่กำลังเริ่มต้นเส้นทางชีวิต พร้อมแล้วหรือยังครับ ไปดูกันเลยว่า Taylor Swift จะสอนอะไรเราได้บ้าง ย้อนกลับไปในปี 2004 เด็กหญิงวัย 14 ปีจากฟาร์มในรัฐเพนซิลเวเนีย คนหนึ่งที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ เธอและครอบครัววางเดิมพันครั้งใหญ่ ด้วยการย้ายไปเมืองเนชวิลล์ เมืองหลวงแห่งเพลงคันทรีเพื่อไล่ตามความฝันของเธอ คุณลองนึกภาพความกล้าหาญนี้ดูครับ ครอบครัวทั้งครอบครัว ย้ายบ้าน เปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งหมด เพื่อสนับสนุนลูกสาววัย 14 ที่บอกว่า หนูอยากเป็นนักร้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ เทเลอร์เริ่มต้นด้วยการเดินเข้าไปในค่ายเพลงต่างๆ ตั้งแต่อายุยังน้อยถือกีตาร์ไปด้วย และเสนอตัวว่า หนูชื่อเทเลอร์ หนูมีอายุ 14 ปี และหนูอยากได้สัญญาเป็นนักแต่งเพลง น่าเสียดายที่เธอถูกปฏิเสธจากทุกค่ายเพลงใหญ่ในเนชวิลล์ แต่เรื่องน่าทึ่งคือ แทนที่จะท้อแท้ เธอกลับมองเห็นโอกาสใหม่ เธอเริ่มเขียนเพลงของตัวเองจากประสบการณ์จริง ชีวิตวัยรุ่น เธอเล่าเรื่องความรักผิดหวัง เพื่อนที่ทรยศ การถูกกลั่นแกล้งที่โรงเรียน เรื่องธรรมดาของวัยรุ่นทั่วไป แต่เธอเล่าออกมาด้วยความจริงใจที่แตะใจคนฟัง คุณรู้ไหมครับว่าเทเลอร์เคยเล่าว่า ตอนเด็กๆ เธอไม่มีเพื่อนเลยในบางช่วง เธอเคยนั่งคนเดียวที่โรงอาหารถูกล้อเลียนเพราะชอบเพลงคันทรีและเล่นกีตาร์ แต่เธอเอาความเจ็บปวดเหล่านั้นมาเขียนเป็นเพลงกลายเป็นเสียงของคนที่มีประสบการณ์เหมือนเธอ เรื่องราวเริ่มเปลี่ยน เมื่อเธออายุ 15 ปี ค่ายเพลงเล็กๆ ชื่อ Big Machine Records ให้โอกาสเธอเป็นศิลปินคนแรกของค่าย ทั้งที่ไม่มีใครรู้จักค่ายนี้มาก่อน เทเลอร์และพ่อของเธอ ตัดสินใจลงทุนซื้อหุ้น 3%ในค่ายเพลงนี้ด้วย นี่คือการตัดสินใจที่สำคัญมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้คิดแค่เป็นนักร้อง แต่เธอคิดเป็นนักธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย จุดเปลี่ยนแรกของเทเลอร์มาถึงในปี 2009 เมื่อเธออายุ 19 ปี ในงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards ที่เธอขึ้นไปรับรางวัลในประเภท Best Female Video แต่แล้วคานเย่เวสต์ได้ขึ้นเวทีและขัดจังหวะการพูดของเธอ โดยประกาศว่า เฮ้เทเลอร์ ฉันดีใจแทนเธอจริง ๆ ฉันจะให้เธอพูดจบนะ แต่ว่า บียอนเซ่มีวิดีโอที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยล่ะ ลองนึกภาพความอับอายขายหน้าต่อหน้าคนนับล้านทั่วโลกครับ วัย 19 คุณเคยถูกทำแบบนี้ไหม เทเลอร์ยืนงงบนเวที ท่ามกลางเสียงโห่จากผู้ชม หลายคนคิดว่านี่คือจุดจบของเธอ แต่เทเลอร์ใช้วิกฤตครั้งนี้ เปลี่ยนเป็นโอกาส เธอเขียนเพลง Innocent ที่พูดถึงเหตุการณ์นี้ แทนที่จะโต้กลับด้วยความโกรธ เธอเลือกที่จะสื่อสารผ่านศิลปะ เธอเปลี่ยนความอับอายเป็นบทเพลงที่ทรงพลัง และที่สำคัญ เธอได้ความเห็นใจจากแฟนเพลงทั่วโลก จุดเปลี่ยนครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในปี 2014 เมื่อเธอประกาศเปลี่ยนจากศิลปินเพลงคันทรีมาเป็นศิลปินป๊อป หลายคนคัดค้าน แฟนเพลงบางส่วนผิดหวัง ค่ายเพลงไม่เห็นด้วย แต่เธอยืนยันในวิสัยทัศน์ของตัวเอง อัลบั้ม 1989 ของเธอ กลายเป็นอัลบั้มขายดีที่สุดในรอบหลายปี และทำให้เธอคว้ารางวัล Album of the Year ที่งานแกรมมี่ ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ 2 ครั้ง ในปี 2016 เธอเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่อีกครั้งเมื่อเกิดข้อพิพาทกับคิมคาร์ดาเชียนและคานเยเวสต์จนถูกเรียกว่างูพิษในโซเชียลมีเดีย ผู้คนพากันโจมตี เธอด้วยอิโมจิรูปงู จนกลายเป็นกระแส #Taylor Swift is over party #ที่บอกว่าเทเลอร์จบแล้ว ในช่วงนั้นหลายคนคิดว่าอาชีพของเธอคงถึงทางตัน เทเลอร์เลือกที่จะหายไปจากสื่อ เกือบ1ปีเต็ม ไม่มีโพสต์อะไรเลย ไม่มีการให้สัมภาษณ์ ไม่มีการปรากฏตัวใดๆ คนนอกอาจคิดว่าเธอยอมแพ้แล้ว แต่สิ่งที่เธอทำคือ เธอกำลังนำเรื่องราวทั้งหมดมาเขียนเป็นอัลบั้มใหม่ Reputation เธอไม่ได้หนีปัญหา แต่เธอกำลังเปลี่ยนวิกฤตเป็นความคิดสร้างสรรค์ เธอเอาสัญลักษณ์งูที่คนเอามาโจมตีเธอ มาใช้เป็นสัญลักษณ์ในอัลบั้มแทน จุดสูงสุดของการพลิกสถานการณ์ของเทเลอร์ คือการที่เธอตัดสินใจอัดเพลงเก่าทั้งหมดใหม่ หลังจากที่ผลงานเก่าของเธอถูกขายไปให้นักลงทุนที่เธอไม่เห็นด้วย นี่คือเรื่องที่ไม่เคยมีใครในวงการเพลงทำมาก่อน แทนที่จะยอมแพ้และปล่อยให้เพลงเก่าอยู่ในมือคนอื่น เธอประกาศโปรเจกต์ Taylor's Version เพื่ออัดเพลงเก่าทั้งหมดใหม่ ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอเอง นี่ไม่ใช่แค่การตัดสินใจทางธุรกิจที่ฉลาด แต่มันคือการส่งสัญญาณแรงๆไปยังอุตสาหกรรมเพลงทั้งหมด ฉันมีอำนาจในงานของฉัน คุณรู้ไหมครับว่าอัลบั้มที่อัดใหม่เหล่านี้กลับสร้างรายได้มหาศาลยิ่งกว่าเดิม แฟนเพลงแห่ไปซื้อเวอร์ชันใหม่เพื่อสนับสนุนเธอ นี่คือตัวอย่างของการที่เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะยากลำบาก สุดท้ายแล้วมันจะส่งผลดีกลับมา มันจะส่งผลดีกลับมา ความสำเร็จของเธอไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากการตัดสินใจที่กล้าหาญครั้งแล้วครั้งเล่า การไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค และการไม่หยุดพัฒนาตัวเองตลอด 18 ปีในวงการ ในปี 2023 ทัวร์คอนเสิร์ต The Eras Tour ของเธอ สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจในวงกว้าง จนต้องมีการศึกษาวิจัยผลกระทบทางเศรษฐกิจ ที่เธอสร้างให้กับเมืองต่างๆ ที่เธอไปแสดง จนได้ฉายา Taylonomics หรือเศรษฐศาสตร์แบบเทเลอร์ เธอสร้างงานนับแสนตำแหน่ง สร้างรายได้ให้กับธุรกิจท้องถิ่นนับพันล้านดอลลาร์ เทเลอร์เปลี่ยนจากเด็กผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า กลายเป็นพลังทางเศรษฐกิจระดับโลกและศิลปินที่มีอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก โดยไม่เคยละทิ้งคุณค่าหลักของเธอ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง การเล่าเรื่องที่แท้จริง และการเชื่อมต่อกับแฟนเพลงของเธออย่างจริงใจ คุณผู้ฟังครับ นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด ถึงแม้เทเลอร์จะมีเทคนิคการตลาดที่เฉียบคม มีทักษะทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ทำให้เธอยิ่งใหญ่คือ เธอไม่เคยหยุดเป็นมนุษย์ที่เปราะบาง มีอารมณ์ความรู้สึก และพร้อมแบ่งปันเรื่องราวจริง ๆ ในชีวิตของเธอผ่านบทเพลง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรทำให้เธอประสบความสำเร็จขนาดนี้ทำไมคนหนึ่งคนถึงสามารถผ่านวิกฤตมากมาย และกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมได้เสมอ นั่นเป็นเพราะบทเรียนชีวิต 7 ข้อที่เราจะได้เรียนรู้จากเธอในวันนี้ เรามาถึงช่วงที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังวิเคราะห์กันลึกๆแล้วครับ อะไรกันแน่ที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์กลายเป็นมหาอำนาจทางดนตรีและธุรกิจระดับโลกได้ทำไม Taylor Swift ถึงเป็น Taylor Swift ไม่ใช่แค่นักร้องดังคนหนึ่ง แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่มีแฟนคลับหลายร้อยล้านคน และสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจระดับประเทศได้ บทเรียนที่ 1 อย่าหยุดเรียนรู้ สิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นจากการศึกษาเส้นทางชีวิตของเทเลอร์คือ เธอไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยคุณผู้ฟัง ลองนึกภาพดูนะครับ เด็กผู้หญิงวัย 11 ปีที่หัดเล่นกีตาร์จนนิ้วพอง เธอทุ่มเวลาเป็น 10 ชั่วโมงต่อวันในการเรียนรู้การแต่งเพลง นั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจเพลง ในขณะที่เด็กวัยเดียวกันกำลังเล่นกับเพื่อน เมื่อเธอเข้าสู่วงการ เธอยังคงเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่หยุด เธอไม่ได้พอใจกับการเป็นแค่นักร้อง แต่เธอเรียนรู้การเป็นโปรดิวเซอร์ การกำกับมิวสิกวิดีโอ การบริหารทัวร์คอนเสิร์ตขนาดใหญ่ การเจรจาสัญญาทางธุรกิจ ผมเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง จะมีคุณสมบัติอันนี้เหมือนกันหมดครับ พวกเขาเป็นนักเรียนตลอดชีวิต คุณรู้ไหมครับว่าในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ความรู้ที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัย จะล้าสมัยภายในกี่ปี แค่ 3-5 ปีเท่านั้นเอง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนดูเหมือนไม่มีวันตกยุคทั้งที่อายุเยอะแล้วแต่ยังปรับตัวได้เร็ว นั่นเพราะพวกเขาเป็นเหมือนฟองน้ำที่พร้อมดูดซับความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วชีวิตคุณล่ะครับ คุณใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือว่าคุณเป็นคนที่คิดว่า ฉันเรียนจบมาแล้ว ไม่ต้องเรียนอะไรอีกแล้ว บทเรียนที่ 2 สร้าง community แฟนที่แข็งแรงที่เราเห็นได้ชัดจากเทเลอร์คือ เธอให้ความสำคัญกับการสร้างชุมชนแฟนคลับที่แข็งแกร่งมาก คุณเคยได้ยินคำว่า Swifties ไหมครับ นี่คือชื่อแฟนคลับของเทเลอร์ และพวกเขาไม่ใช่แค่คนที่ชอบเพลงของเธอ แต่พวกเขาเป็นเหมือนกองทัพอาสาสมัครที่พร้อมสนับสนุนเธอในทุกๆ เรื่อง ลองนึกภาพ เมื่อเธอปล่อย Taylor's Version ของอัลบั้มเก่า แฟนคลับหลายล้านคน รีบไปสตรีมและซื้อเพลงเก่าที่พวกเขามีอยู่แล้ว เพียงเพราะต้องการสนับสนุนให้เธอได้เป็นเจ้าของผลงานของตัวเองอีกครั้งทำไมพวกเขาทำแบบนั้น เพราะเทเลอร์ไม่เคยมองแฟนคลับเป็นเพียงลูกค้า แต่คือคนที่ร่วมเขียนเรื่องราวชีวิตของเธอไปด้วยกัน คุณรู้ไหมครับ เทเลอร์มักจะสุ่มเลือกแฟนคลับบางคนในโซเชียลมีเดียแล้วส่งของขวัญไปให้ถึงบ้าน เธอเชิญแฟนคลับบางคนไปที่บ้านของเธอเพื่อฟังอัลบั้มใหม่ก่อนใคร เธอตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับใน Instagram อยู่เสมอ พวกเขาจึงรู้สึกว่าได้เชื่อมต่อกับเธอจริงๆ ไม่ใช่แค่การติดตามคนดัง นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ประกอบการ และคนที่ต้องการสร้างแบรนด์ส่วนตัว อย่าสร้างแค่ลูกค้า ให้สร้างชุมชน สร้างผู้สนับสนุนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ คุณผู้ฟังที่กำลังทำธุรกิจอยู่ คุณมองลูกค้าเป็นแค่คนที่จ่ายเงินให้คุณ หรือคุณเห็นพวกเขาเป็นชุมชนที่คุณต้องดูแลและเติบโตไปด้วยกัน บทเรียนที่ 3 ล้มแล้วลุกให้ไว ซึ่งผมคิดว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่สุดจากเทเลอร์คือ ล้มแล้วลุกให้ไว หรือความยืดหยุ่นทางจิตใจ resilience คุณนึกภาพได้ไหมครับว่าเทเลอร์ต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ถูกปฏิเสธจากค่ายเพลงทุกแห่งตั้งแต่อายุ 11 ปี ถูกขัดจังหวะบนเวทีระดับโลกต่อหน้าคนนับล้าน ถูกโจมตีในโซเชียลด้วย #Taylor Swift is over party จนเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งของโลก ถูกเรียกว่างูพิษในโซเชียลมีเดีย ถูกขโมยผลงานเก่าไปทั้งหมดโดยนักลงทุนที่เธอไม่เห็นด้วย แต่ทุกครั้งที่เธอล้ม เธอกลับมาได้เร็วขึ้น และแข็งแกร่งกว่าเดิม เหมือนลูกโป่งที่ถูกกดลงไปใต้น้ำ แรงกดยิ่งมาก มันยิ่งพุ่งขึ้นสูงเมื่อปล่อย ความล้มเหลวไม่ได้เป็นจุดจบสำหรับเธอ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเพลงใหม่ของอัลบั้มใหม่ของการปรับตัวครั้งใหม่ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตเราทุกคนต้องเจอความล้มเหลว แต่สิ่งที่แยกคนธรรมดากับคนที่ประสบความสำเร็จออกจากกัน คือความเร็วในการฟื้นตัว พวกเขาไม่ได้ล้มน้อยกว่าคนอื่น แต่พวกเขาลุกเร็วกว่า ทีนี้ลองถามตัวเองดูครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณล้มเหลว คุณใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะลุกขึ้นมาลองใหม่ และถ้าวันนี้คุณล้มอีกครั้ง คุณพร้อมจะลุกเร็วขึ้นไหม บทเรียนที่ 4 branding เท่ากับ storytelling ที่ผมเห็นชัดมากในเส้นทางของเทเลอร์คือ เธอเข้าใจว่าแบรนด์คือการเล่าเรื่อง หรือ branding is storytelling ทุกอัลบั้มของเทเลอร์ไม่ใช่แค่ชุดเพลง แต่มันเป็นการเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่คอนเซปต์ของอัลบั้ม การแต่งตัว สไตล์ การถ่ายภาพ โปสเตอร์ สีที่ใช้ มิวสิกวิดีโอ ไปจนถึงการออกแบบเวทีคอนเสิร์ต ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องราวเดียวกัน เธอไม่ได้เพียงแค่ปล่อยเพลง แต่เธอสร้างจักรวาลทั้งหมดให้แฟนๆ ได้เข้าไปสำรวจ ได้ตีความ ได้หาความหมายซ่อนเร้น และเชื่อมโยงกับชีวิตของตัวเอง อัลบั้ม Reputation ไม่ใช่แค่ชุดเพลงเกี่ยวกับการถูกวิจารณ์ แต่มันคือการเล่าเรื่อง การฟื้นคืนชีพหลังถูกทำลาย การกลับมาของผู้ที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดี นี่คือสิ่งที่ทำให้แบรนด์ยิ่งใหญ่ ทุกแบรนด์แตกต่างจากแบรนด์ธรรมดา พวกเขาไม่ได้ขายแค่สินค้าหรือบริการ แต่พวกเขาขายเรื่องราวที่คนอยากเป็นส่วนหนึ่ง ลองคิดถึงแบรนด์ที่คุณชื่นชอบดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Nike หรือแม้แต่ร้านกาแฟเล็กๆ แถวบ้านที่คุณชอบไป พวกเขามีเรื่องราวให้คุณได้เชื่อมต่อด้วยหรือเปล่า แล้วตัวคุณล่ะครับ คุณกำลังเล่าเรื่องราวอะไรให้โลกได้รู้จักคุณ เพราะในโลกที่ทุกคนพยายามขายของเหมือนๆกัน เรื่องราวของคุณอาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณโดดเด่น บทเรียนที่ 5 เปลี่ยน crisis เป็นคอนเทนต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมประทับใจมากในตัวเทเลอร์คือ เธอไม่ปล่อยให้วิกฤตใดๆสูญเปล่า เธอเปลี่ยนทุกวิกฤตให้เป็นคอนเทนต์หรือเนื้อหาสร้างสรรค์ เมื่อคานเยเวสขึ้นไปขัดจังหวะเธอบนเวที เธอเขียนเพลง Innocent เมื่อถูกเรียกว่างูพิษ เธอสร้างอัลบั้ม Reputation โดยใช้สัญลักษณ์งูเป็นธีมของอัลบั้ม เมื่อถูกขโมยต้นฉบับเพลง เธอสร้างโปรเจกต์ Taylor's Version ที่กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม นี่คือหัวใจของคนที่ประสบความสำเร็จครับ พวกเขาไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดสูญเปล่า แต่เปลี่ยนมันเป็นพลังสร้างสรรค์ ผมชอบคำพูดที่ว่า pain that is not transformed is transferred หรือความเจ็บปวดที่ไม่ถูกเปลี่ยนแปลง จะถูกถ่ายทอด ถ้าเราไม่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นบทเรียนหรืองานสร้างสรรค์ มันจะกลายเป็นพิษร้ายที่เราถ่ายทอดไปสู่คนรอบข้าง คุณผู้ฟังครับ ลองนึกถึงวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ คุณเคยลองมองมันในมุมใหม่ไหมครับ คุณเคยคิดไหมว่า วิกฤตนั้นอาจเป็นวัตถุดิบชั้นดีสำหรับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในชีวิตของคุณ บทเรียนที่ 6 ความรักคือแรงบันดาลใจ ที่ผมได้เรียนรู้จากเทเลอร์คือ ความรักทุกรูปแบบสามารถเป็นแรงบันดาลใจได้ เทเลอร์เป็นที่รู้จักจากเพลงที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์รักๆใคร่ๆแต่ความรักในเพลงของเธอไม่ได้มีแค่ความรักแบบหนุ่มสาว แต่มีทั้งความรักต่อเพื่อน ความรักต่อครอบครัว ความรักต่อแฟนเพลง และแม้แต่ความรักต่อศิลปะการแต่งเพลงเองเทเลอร์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ประสบการณ์ทางความรักทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความสมหวังความผิดหวัง การได้พบการพลัดพรากล้วนเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการสร้างสรรค์ คุณรู้ไหมครับว่าเมื่อเราใช้ความรักเป็นแรงบันดาลใจ มันจะทำให้งานของเรามีความลึกซึ้ง และส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้มากกว่า เพราะความรักเป็นอารมณ์สากลที่ทุกคนเข้าใจ คุณใช้ความรักเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน หรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือเปล่า หรือว่าคุณทำงานเพียงเพื่อเงินเพื่อชื่อเสียง เพื่อการยอมรับ บทเรียนที่ 7 ออกแบบตัวเองใหม่ได้เสมอ บทเรียนสุดท้ายที่ผมประทับใจมากในตัวเทเลอร์คือ เธอไม่กลัวที่จะออกแบบตัวเองใหม่ หรือ reinvent herself อยู่เสมอ เทเลอร์เริ่มต้นเป็นนักร้องเพลงคันทรีวัยใส แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นศิลปินป๊อป กลายเป็นนักเขียนเพลงเชิงวรรณกรรม และล่าสุดกลายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ เธอไม่ยอมติดกับดักของความสำเร็จที่มีอยู่แล้ว แต่กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง ถ้าเทเลอร์ยังร้องเพลงคันทรีอยู่เหมือนเดิม วันนี้เธออาจเป็นแค่นักร้องคันทรีดังคนหนึ่ง ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมทั่วโลกอย่างที่เป็นอยู่ นี่คือเสน่ห์ของเทเลอร์ ที่ทำให้เธอยังคงเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมปัจจุบันมากว่า 18 ปีแล้ว ไม่ว่าเทรนด์จะเปลี่ยนไปอย่างไร เทเลอร์ก็ไม่เคยล้าสมัย เพราะเธอพร้อมจะปรับตัวและออกแบบตัวเองใหม่เสมอ คุณผู้ฟังครับ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทักษะที่ใช้ได้ผลวันนี้อาจใช้ไม่ได้ในอีก 5 ปีข้างหน้า คุณพร้อมที่จะออกแบบตัวเองใหม่หรือยัง คุณกล้าที่จะทิ้งตัวตนเก่าๆ เพื่อก้าวไปสู่เวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าของตัวเองหรือไม่ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสำคัญของรายการแล้วครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้เก็บเกี่ยวไปใช้ในชีวิตจริง นั่นคือข้อคิดสอนใจจากบทเรียนชีวิตของ Taylor Swift 1. อย่าหยุดเรียนรู้ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว การลงทุนกับการเรียนรู้อย่างน้อย 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเรียนคอร์สออนไลน์ และที่สำคัญ เรียนรู้ข้ามศาสตร์ อย่าเรียนแต่เรื่องที่เกี่ยวกับงานคุณเท่านั้น เพราะไอเดียเจ๋งๆ มักเกิดจากการเชื่อมโยงความรู้จากหลาย ๆ ศาสตร์เข้าด้วยกัน ลองคิดดูนะครับ เทเลอร์ไม่ได้เรียนรู้แค่การร้องเพลง แต่เธอศึกษาการผลิต การทำมิวสิกวิดีโอ การเขียนสัญญา การทำการตลาด การบริหารแบรนด์ และแม้แต่กฎหมายลิขสิทธิ์ด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นมากกว่านักร้อง แต่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ควบคุมการทำงานของตัวเองได้ทั้งหมด คุณผู้ฟังลองถามตัวเองว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บ้าง ถ้ายังไม่มีก็ไม่ต้องกังวลครับ เริ่มวันนี้ก็ยังไม่สาย 2. สร้าง community แฟนที่แข็งแรง ธุรกิจที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการมีลูกค้าเยอะ แต่มาจากการมีชุมชนที่เหนียวแน่น ลองเปลี่ยนมุมมองจากการขายของให้ลูกค้า เป็นการดูแลคนในชุมชน ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวมากกว่าการได้เงินในระยะสั้น อย่าลืมให้เวลากับการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าแบบตัวต่อตัวบ้าง แม้ธุรกิจคุณจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ตาม ลองสังเกตดูครับว่า Swifties หรือแฟนคลับของเทเลอร์ไม่ใช่แค่คนที่ชอบเพลงของเธอ แต่พวกเขาพร้อมจะปกป้องเธอสนับสนุนเธอในทุกๆก้าวและช่วยเผยแพร่ผลงานของเธอ โดยที่เธอไม่ต้องขอ นี่คือพลังของชุมชนที่แข็งแกร่ง คุณจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า หรือผู้ติดตามของคุณให้ลึกซึ้งกว่าเดิม บางทีการตอบคอมเมนต์ส่วนตัว การจัดกิจกรรมพิเศษเล็กๆสำหรับลูกค้าประจำหรือแม้แต่การส่งจดหมายขอบคุณด้วยลายมืออาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็ได้ 3 ล้มแล้วลุกให้ไว คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่ลุกเร็วที่สุดเมื่อล้ม ฝึกมองความล้มเหลวเป็นข้อมูล ไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของตัวเอง เมื่อล้มเหลวให้ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวนี้ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงแย่ขนาดนี้ และตั้งเป้าว่าครั้งต่อไปที่คุณล้ม คุณจะใช้เวลาฟื้นตัวน้อยลงกว่าครั้งก่อน ผมชอบวิธีที่เทเลอร์จัดการกับวิกฤตคานเยเวสนะครับ เธอไม่ได้จมอยู่กับความอับอายนั้นเป็นปีๆ แต่เธอใช้เวลาพักฟื้น และกลับมาสร้างสรรค์ผลงานที่พูดถึงประสบการณ์นั้น เธอตอบโต้ด้วยศิลปะ ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือความแค้นคำถามสำหรับคุณผู้ฟังครับ ความล้มเหลวครั้งล่าสุดที่คุณเผชิญคืออะไร และคุณได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ลองเปลี่ยนมุมมองว่าความล้มเหลวนั้นอาจเป็นของขวัญล้ำค่าที่สอนบทเรียน ที่คุณไม่มีทางได้เรียนรู้จากความสำเร็จก็ได้ 4. Branding เท่ากับ Storytelling แบรนด์ที่แข็งแกร่ง คือแบรนด์ที่มีเรื่องราวที่คนอยากเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่สินค้าหรือบริการที่ดี ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรื่องราวของแบรนด์ฉันคืออะไร นอกเหนือจากสิ่งที่คุณขาย คุณมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คนรู้สึกอยากเชื่อมต่อ และเป็นส่วนหนึ่งกับแบรนด์คุณ เรื่องราวนี้ควรสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และควรแสดงออกมาในทุกจุดสัมผัสของแบรนด์ ตั้งแต่โลโก้สีภาษา ไปจนถึงการบริการลูกค้า ในกรณีของเทเลอร์ เธอไม่ได้แค่ขายเพลง แแต่เธอขายเรื่องราวของเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่กล้าไล่ตามความฝันผ่านอุปสรรคมากมาย และไม่ยอมให้ใครมากำหนดว่าเธอควรจะเป็นอะไร แล้วแบรนด์ของคุณกำลังเล่าเรื่องราวอะไร และเรื่องราวนั้นดึงดูดผู้คนได้มากน้อยแค่ไหน 5. เปลี่ยน crisis เป็นคอนเทนต์ วิกฤตและความท้าทาย เป็นโอกาสทองในการสร้างเนื้อหาที่ทรงพลังและจริงใจ ครั้งต่อไปที่คุณเจอวิกฤต แทนที่จะพยายามหลบซ่อนหรือหนีปัญหา ลองถามตัวเองว่า ฉันจะเล่าเรื่องนี้อย่างไรให้มีคุณค่ากับคนอื่น หรือ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากวิกฤตนี้ที่อาจช่วยคนอื่นได้ จากนั้นแบ่งปันประสบการณ์นั้นด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะในรูปแบบบทความวิดีโอ หรือการพูดคุย การเปิดเผยความเปราะบางอย่างมีสติ จะช่วยสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับผู้คน เทเลอร์ทำแบบนี้ได้ดีมากครับ เมื่อถูกเรียกว่างูพิษ เธอไม่ได้หนีหรือปฏิเสธ แต่เธอนำสัญลักษณ์งูมาเป็นธีมของอัลบั้ม เปลี่ยนสิ่งที่คนต้องการใช้ทำร้ายเธอ ให้กลายเป็นพลังของเธอเอง คุณผู้ฟัง ลองคิดถึงปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับ มีวิธีไหนบ้างที่คุณจะเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ หรือแบ่งปันบางสิ่งที่มีคุณค่า 6. ความรักคือแรงบันดาลใจ ความรักในทุกรูปแบบ ทั้งความสมหวังและผิดหวัง เป็นแรงขับเคลื่อนการสร้างสรรค์อันทรงพลัง ลองทบทวนว่า อะไรคือสิ่งที่คุณรักและหลงใหลจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่แนวคิด งานอดิเรก หรืออุดมการณ์แล้วนำความรักนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน หรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เมื่อเราทำงานด้วยความรักผลงานจะออกมาแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากการทำงานเพียงเพื่อเงินหรือชื่อเสียง และผู้คนจะรู้สึกถึงความแตกต่างนั้นได้ เทเลอร์เขียนเพลงจากประสบการณ์ความรักของเธอ ทั้งความรักต่อแฟนหนุ่มต่อครอบครัวต่อเพื่อน และต่อแฟนเพลง นั่นคือเหตุผลที่เพลงของเธอ สามารถแตะใจผู้คนได้ลึกซึ้ง เพราะมันมาจากความรู้สึกจริง ๆ คุณผู้ฟังครับ คุณกำลังทำงานด้วยความรักหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังทำงานเพียงเพื่อรอวันหยุด รอเงินเดือน ถ้าเป็นอย่างหลังนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาต้องหาความรักในงานของคุณให้พบแล้ว 7. ออกแบบตัวเองใหม่ได้เสมอ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเติบโต และวิวัฒนาการตัวเอง แม้ว่าคนอื่นจะพยายามจำกัดคุณไว้กับภาพเดิมๆ ลองทบทวนตัวเองว่า มีอะไรที่คุณอยากลองทำแต่ยังไม่ได้ทำเพราะกลัวว่าไม่ใช่ตัวตนของคุณ มีทักษะใหม่อะไรที่คุณอยากเรียนรู้ มีด้านไหนของชีวิต ที่คุณรู้สึกว่ากำลังติดอยู่ในความสบายที่คุ้นเคย จากนั้น ตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่จะพาคุณออกจากความสบายนั้น เทเลอร์กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองจากนักร้องคันทรีมาเป็น pop star และล่าสุดกลายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ แม้จะมีคนพยายามบอกเธอว่า เธอควรจะอยู่ในเลนของเธอ แต่เธอไม่ยอมให้ใครมากำหนดว่าเธอเป็นใคร หรือควรจะเป็นอะไร คุณผู้ฟังครับ มีใครหรือสิ่งใดที่กำลังพยายามจำกัดคุณไว้ในกรอบเดิมๆหรือเปล่า บางทีคนคนนั้นอาจเป็นตัวคุณเองก็ได้ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้บทเรียนชีวิต 7 ข้อจาก Taylor Swift ที่คนอยากประสบความสำเร็จควรรู้กันไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเพลงของ Taylor หรือไม่ก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถเรียนรู้บางสิ่งจากเธอได้ เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการตัดสินใจที่ชาญฉลาด การไม่ยอมแพ้และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงบทเรียนทั้ง 7 ข้อนี้อีกครั้งนะครับ 1. อย่าหยุดเรียนรู้ 2. สร้างชุมชน แฟนที่แข็งแรง 3. ล้มแล้วลุกให้ไว 4. เข้าใจว่าแบรนด์คือการเล่าเรื่อง 5. เปลี่ยนวิกฤตเป็นคอนเทนต์ 6. ใช้ความรักเป็นแรงบันดาลใจ และ 7. กล้าที่จะออกแบบตัวเองใหม่อยู่เสมอ แล้วถ้าให้เลือกเพียงหนึ่งข้อ ที่คุณรู้สึกว่าสำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้จะเป็นข้อไหน ความท้าทายที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำในสัปดาห์นี้คือ เลือกบทเรียนหนึ่งข้อที่คุณรู้สึกว่าตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่มากที่สุด และลงมือทำอะไรสักอย่างเล็กๆ เพื่อนำบทเรียนนั้นไปใช้จริง ถ้าคุณเลือกข้อที่ 1 อย่าหยุดเรียนรู้ ลองหาหนังสือดีๆสักเล่ม หรือคอร์สออนไลน์สักคอร์สที่จะช่วยพัฒนาทักษะใหม่ให้คุณ ถ้าคุณเลือกข้อที่ 3 ล้มแล้วลุกให้ไว ลองเขียนบันทึกความล้มเหลวครั้งล่าสุดของคุณ และบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากมัน แล้วตั้งเป้าหมายใหม่ที่เฉพาะเจาะจงว่าคุณจะทำอะไรต่อไป หรือถ้าคุณเลือกข้อที่ 7 ออกแบบตัวเองใหม่ ลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่อยากลองมานานอาจจะเป็นงานอดิเรกใหม่ กีฬาใหม่ หรือแม้แต่การแต่งตัวในสไตล์ที่แตกต่างไปจากเดิม และอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ผมอยากรู้จริงๆว่าบทเรียนข้อไหนที่ตรงใจคุณมากที่สุด และคุณวางแผนจะนำไปใช้อย่างไร คุณผู้ฟังครับ ก่อนจากกันในวันนี้ผมอยากฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทาง เป็นกระบวนการของการเติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีใครประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน แม้แต่ Taylor Swift ก็ต้องใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่าจะมาถึงจุดที่เธออยู่ในวันนี้ สิ่งสำคัญคือ เรากล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะลุกขึ้นใหม่ และกล้าที่จะทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะประสบความสำเร็จ หวังว่าตอนนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต เพื่อรับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ก่อนใคร พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ